มาเริ่มเราตัวใหญ่สบาย
เอายืดอึ๊บหนึ่ง ดึงออกขึ้นมา ได้ออกไหม
จะช้าช้าไม่ต้องรีบ
ตอบกูได้ออกไหมโดนไหลมากกว่า
ช่วง เอาช่วงลงอ่าเอาลงเอาลงช่วงลงอ่ะช่วงลงแอนแอนตัวอ่าแดงหน้าอกหายใจเข้าหายใจเข้าตอนผลักหายใจผลักหายใจออก อ่าไป
พองตัวขึ้นมา
หมดแล้วบอกนะหมดแล้วบอก
พองตัวขึ้นมา
หมดแล้วบอกนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเค
ปล่อยไปเลย คนต่อไปครับเปียก
คนต่อไป พี่พี่มาพิมพ์
ไอเฟียไม่น่ารอด
ไหวไหวมาเดี๋ยว save ให้เดี๋ยว save ให้
ได้ไหมไม่รู้
มีแต่พุงอะ
เราตัวใหญ่ไป save หน่อย
ไม่เล่นเลยนะ
สบายพี่เอาได้เท่าไหนเท่าเท่านั้น
ช่วย save เดี๋ยวมันมันเอียงแน่ไม่ใช่อะไร
จัดไปครับวิ่งจากตรงนี้
เอาสองข้างให้เท่ากันนี่นี่ไอ้นี่คือแกนนี่คือแกนเอาสองมือให้เท่ากันแล้วก็ห่างออกมาอีกไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้มันจะหนักอ่าห่างให้เท่ากันนะห่างให้เท่ากัน
เรามีสมองด้วยเหรอ
อ่าดีหายใจเข้าเด้งหน้าอกช่วงที่อยู่ข้างล่างอ่ะหายใจเข้าเด้งหน้าอก แล้วหายใจออกช่วงที่ผลัก พ่นลมเยอะๆหน่อยพ่นลม
มันยกไหวแต่ว่าผมประคองไม่ได้
หายใจหายใจ
ถ้าเหงื่อลงขอโทษนะพี่
หายใจ หมดยัง หายใจ
ได้อีกทีนะ พอแล้ว
อ่า คนต่อไปไอ้ต้นน้ำ
เบียร์
อ่าเข้าขึ้นเขียง
พี่ต้องชายพี่ พี่ต้องชายพี่
ต้นน้ำมาเร็ว
พี่น้ำไม่ได้ล็อกพี่เลยพี่
เร็วๆเขาจะปิดไฟแล้ว
เล่นมันเป็นนะพี่น้ำจ๋าน้ำแตก เล่นไม่เป็น
ต่อไปฉันคนสุดท้าย
ไม่เชื่อ
เนี่ยไม่เป็นจริงๆเนี่ยไม่เป็นจริงอันนี้ไม่ไม่ได้โกง
แอนหลังไหม
ช่วย save ไปดีนะถ้ามันไม่เป็นอ่ะ
แอนหลังไว้เวลาลงงานให้แอนออกขึ้นมา
อ่านท
แอนหำอะไรล่ะแอนหลัง
เอาขึ้นมาหนึ่งสองสาม อ่ะลงลงอีกนิดอ่ะ
save ให้ดีนะโอเค
หลัง
แอนแอนอกขึ้นมา
เอาหัวนอนลงไปเลยหัวนอนลงไปอ่า
แอนหลังด้วยนะแอนหลัง
สูดลมสูดลม
พอถึงนี้แอนอกขึ้นมา
ชช่วงที่ผลักช่วงที่ผลักอ่าช่วงที่ผลักเอาลมหายใจออก
ขึ้นมา
หายใจทางปากก็ได้พ่นออกมาเลย เราอย่าช่วยเยอะเกินไปช่วยเฉพาะตอนเขาไม่ไหว แค่เตรียมช่วยเตรียมช่วยตอนเขาไม่ไหว อ่ะพอปิดไฟแล้ว
อ่ะ
พอแล้วกรุณากรุณา
ได้กี่ที
ไม่รู้ไม่เคย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้ได้คนละเซตก็ยังดีวะเดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้นะแต่ว่านี้
โอ้ยหัวเย็ดไป
โอ้ย
นี่จะไม่มาจะลา ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนั้นเออแอนหลังนะ พอลงสุดตรงนี้แอนอกแอนอกแอนอกขึ้นมาเออดึงอกขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา แรงวิ่งแค่นี้เออ
อย่าชวนเขาหัวเราะอย่าชวนกันหัวเราะไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
เอาเอาเลยต่อต่อ
อะไร
เอาลงเอาลง
ลงมา
ลงปั๊บ
เซฟดูเซฟดูเซฟดู
อ้าวแล้วผลัก
ผลักขึ้นมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผลัก ไม่ได้ไม่ได้ช่วยไม่ได้ก็ช่วยช่วยอ่ะ
ผลักขึ้นมาช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ช่วยอยู่ ต้องให้มันเล่นแขนก่อนคนมันนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเล่นบ่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มจากเบาเบาไปหามาก